อ่าสวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับทำสวนให้ง่าย สไตล์สวนกิตติธรานะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องผักสลัดเหมือนเดิมก่อน เนื่องจากว่ามีเพื่อนๆหลายคนถามกันเข้ามาว่า อยากจะปลูกผักสลัดกินเองเนี่ย มันยากไหมมันต้องใช้อะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังว่าไอ้การปลูกผักสลัดกินเองเนี่ย มันง่ายกว่าที่คิดเลยนะ อย่างแรกที่ต้องมีก็คือสถานที่ตรงนี้แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ บางคนก็มีหน้าบ้านหลังบ้าน ข้างบ้านหรือท่านใดมีดาดฟ้านี่ยิ่งดีเลย เพราะว่า ผักสลัดเนี่ยเขาชอบแสงแดดมาก ก็คือเอาที่ที่ตรงไหนที่มันมีแดดได้ประมาณสักหกชั่วโมงขึ้นไปเนี่ยครับจะดี เพราะว่า ผักเขาต้องการแดดไม่งั้นถ้าแดดไม่ถึงผักเขาจะยืดพอยืดปุ๊บจะไม่สวย อีกอย่างหนึ่งก็คือต้องมีลมพัดผ่าน ให้ลมพัดแบบพัดสะดวกหน่อย มันจะได้ไม่เกิดการอับชื้น เพราะว่าอากาศที่ไม่ถ่ายเทเนี่ยจะทำให้ผักเครียดแล้วเขาจะไม่โต อ่าส่วนอุปกรณ์นั้นอ่ะมีดังนี้ครับผมลังโฟม เพื่อนๆก็อาจจะมีลังหลายแบบแต่ผมแนะนำเป็นลังแซลมอนแล้วกัน เพราะว่ามันมันจะเก็บอุณหภูมิได้ดีกว่า เวลาเราเติมน้ำเข้าไปเนี่ย รากเขาจะได้ไม่เน่า เหตุผลของรากเน่าก็คืออากาศร้อน แต่ถ้าตรงเนี้ยเขาจะเก็บอุณหภูมิได้ดีกว่า ดังนั้นเรื่องรากเน่าเนี่ยก็จะลดไปหน่อยนึง ต่อไปเป็นถุงดำที่ผมใช้คลุมเนี่ย เป็น เพื่อนๆก็สงสัยมันคือถุงอะไรเนาะ ถุงขยะครับ หาซื้อได้ทั่วไปครับผม ผมใช้ขนาด สามสิบคูณสี่สิบ นิ้ว เอามาตัดตัดให้เป็นเหมือนผ้าขาวม้าเลย ตัดคลี่ไปเลย แล้วก็เอามาวางทาบ แล้วก็เติมน้ำในลังโฟม เพื่อที่จะใส่ปุ๋ย ต่อไปก็คือถ้วยปลูก ถ้วยปลูกเป็นแบบนี้ เราสั่งตาม Lazada นี่แหละ มีก้นแหลมกับก้นไม่แหลมนะ ตรงนี้นิดนึงต่างกัน เนื่องจากตอนแรกที่เราซื้อมาสั่งมาเนี่ย ผมไม่รู้ว่า มันต่างกันยังไง มันต่างกันแบบนี้ครับ เวลาเราปลูกเนี่ย ผักบางชนิดเขาใหญ่โต มันจะทำให้ ต้นเขาเนี่ยติดกับตรงนี้ เวลาผมขายผมขายทั้งราก มันดึงไปก็ลำบาก ดังนั้นต้องเลือกตรงนี้ใหญ่ๆหน่อย เอาใหญ่ๆให้รากเขาออกดีจะได้โตง่าย อ่ะ กระถาง ต่อไปปุ๋ย ปุ๋ยที่ต้องใช้ก็คือเป็นปุ๋ย เอ บี เพราะว่าบางเออ นิดนึงเพื่อนบางคนก็ไม่เคยปลูกก็จะงงว่า เอ้ย ปลูกผักในน้ำเนี่ยใช้ปุ๋ยอะไร ใช้ยูเรีย ใช้ปุ๋ยสูตรเสมอเหมือนผลไม้หรือเปล่า ไม่ใช่ครับ มันจะมีปุ๋ยของเขา เขาชื่อปุ๋ย เอ บี มีขายทั่วไปครับผม มีทั้งแบบมาผสมเองกับแบบน้ำ เลือกที่เราสะดวกครับ อืม แค่นี้นะครับผม สำหรับการปลูกสลัดนะไม่ยาก ปริมาณปุ๋ยที่ใส่ก็ดูเอาครับว่าปุ๋ยแต่ละเจ้าเนี่ยเขาใช้เท่าไหร่อะไรยังไงก็ศึกษาเอา หรือถ้าท่านใดแบบสนใจเลยแบบ เฮ้ยเยอะจัง ทำไมต้องใช้ของเยอะแยะขนาดนี้รายละเอียดเยอะจัง อ่ะปรึกษาผมได้ครับ หรือไม่ก็ไปดูที่เพจสวนน้องน้ำหวาน Facebook ส่วนตัวของผม หรือเบอร์โทรเดี๋ยวผมทิ้งไว้ด้านหลังแล้วกันครับอ่ะสำหรับคลิปนี้พอแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผมเผื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนๆจะได้เข้ามาดูเผื่อจะเป็น แนวคิดเป็น อะไร ก็ได้ครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ ผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ